พยากรณ์อากาศวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เตือนระวังโรคลมแดดเนื่องจากอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน ภาคใต้ ลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง บริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงส่งผลต่อสุขภาพ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลงทำให้การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดี สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ